พามาเก็บผักครับพี่น้อง ผักปังนี่ ปลูกพอได้กินนี่นี่ บักเขือ โอ้บักเขือดกอยู่เด้นี่ หน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่ หาหน่วยหกหน่วยอยู่พุ่นข้างในพุ่นน่ะ หาหกหน่วยอยู่ ทางนี้ก็อีกหน่วยหนึ่ง เนี่ย ต้นนี้อีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บต้นนั่นครับ เมื่อนี้ก็เข้าสองอาทิตย์เลยครับเนี่ย เข้าอาทิตย์ที่สองแล้ว ผักกำลังนะครับ กำลังแตกได้สองสามใบแล้ว ผักกาดนะครับอีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ ก็น่าจะกินได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นหลายแล้วครับ มีเห็ดพร้อม อันนี้เป็นผักซีลาวนะครับ ผักซีลาวในกระถางรถ เสียดายนะมีกระถางน้อยไปหน่อย อันนี้ก็เป็นมะเขือนะฮะ โอ้ยลืมกดตรงนี้เมื่อกี้ นี่ครับ เก็บผักไป เมื่อกี้ตั้งกล้องแล้วลืมกด เออลืมกดเลยเลยอ่านี่ครับผักปังนะครับเนี่ย ดูใบเขาสิครับผักปังใหญ่มาก มีผักปังผักบุ้ง แล้วก็ มะเขือสดๆนะครับ มีอีกน้อยยอดมียอดอีกแล้ว ผักปังนี้ ผมซื้อมานะครับราคาสิบบาท แล้วผมตัดเอาเฉพาะ ปลายมันปลายที่มันแข็งๆอะ แล้วก็เอามาชำไว้นะฮะ ก็ได้กินกับผักบุ้ง เอาได้แค่นี้ก็ได้ หนึ่งคาบนะครับประหยัดไปอีก หลายบาทเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพามาเก็บผัก มะเขือต้นต้นนี้เมื่อกี้ลืมกด <laughs> โอเคครับโอเคครับ